สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเซลเตอร์ Ducati นะครับผมจะพาทุกคนมาชมรถ demo นะครับหรือรถทดสอบขับขี่ของศูนย์นะครับ นี่คือ Ducati Monster 937 นะครับ สีแดงสภาพใหม่มากนะครับผม 99.99% นะครับ ใหม่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูนะ นี่มาดูหน้าจอกันเลขไมล์เท่าไหร่ฮะ นี่ครับ total ไมล์นะครับ 66 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โอ้โห อย่างใหม่เลยครับ ใครสนใจนะคันนี้เริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนเพียงเดือนละ 7,300 บาท 60 งวดนะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถทดสอบนะ ซึ่ง ถ้า คุณจองวันนี้นะครับ คุณก็จะได้เลขไมล์แบบนี้ไป แต่ถ้าคุณยังไม่จองนะฮะเลขไมล์มันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถมันต้องมีการใช้งานตลอดนะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ ผ่านทาง inbox นะครับผม นี่ แล้วก็ในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น ประกันภัยนะครับ ชั้น 1จดทะเบียนพรบฟรีนะครับ แล้วก็มี warranty ศูนย์มี roadside service ให้นะครับ คือคุณจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ใครสนใจรีบจัดด่วนนะครับผม โปรโมชั่นนี้นะครับ มีเฉพาะรถคันนี้เท่านั้นนะครับ นี่คือรถ demo หรือว่ารถทดสอบศูนย์แท้นะครับ ใหม่ๆกริบๆเลยนะ หาสภาพแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับผม โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ ใครไวใครได้นะ ช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ